ผมไม่มีประสบการณ์ เราเนี่ยในการเริ่มทำธุรกิจเนี่ยมันยากเนี่ยเขาบอกว่าต้องผลิตขั้นต่ำเป็นงานกาเวีย เริ่มต้นที่ 20,000 ชิ้น 50,000 ชิ้น มันค่อนข้างที่จะเยอะมากโอ้โหโรงงานใหญ่มากครับผมสงสัยต้องคิดแบบ volume เยอะแล้วก็แพงแน่เลยอย่างเงี้ยครับผม Flexible Pro ตรงใจสั่งง่ายได้ชัวร์ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อไตรภพสุบรรณรัตน์ครับ เป็นกรรมการบริษัท OI ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Pet Guru ไทยจำกัดครับ ต้องเท้าความไปก่อนเมื่อประมาณ 20 ปีที่แล้วเลยครับคลุกคลีอยู่ในวงการธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงนะครับ มาตลอดระยะเวลาเกือบประมาณ 20 ปี ก็จะเห็นช่องทางการจัดจำหน่ายของธุรกิจสัตว์เลี้ยงในประเทศไทยมีการเจริญเติบโตมากขึ้น ก็มองเห็นโอกาส เริ่มคิดว่าเราจะต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็เลยตัดสินใจลาออกจากงานประจำครับผมมาเปิดบริษัทเอง ตอนนั้นเนี่ยที่เริ่มทำเลยก็มีในส่วนของผลิตยากันยุงสัตว์เลี้ยง พบว่าตลาดมันยังอาจจะเล็กมากนะครับผมเราก็เลยเริ่มมองหาตัวสินค้าประเภทอื่นเพิ่มขึ้น นั่นก็คือตัวขนมมันเป็นโอกาสที่ซื้อซ้ำมากขึ้น เราก็เริ่มทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงครับผมยี่ห้อแรกที่ผมทำเลยก็คือตัวนี้เลยนะครับ Dogga Doga เริ่มทำครั้งแรกที่ไม่มีประสบการณ์ ผมก็เริ่มหาข้อมูล และที่สำคัญก็คือในส่วนของตัว packaging เนี่ยครับคือสำหรับเราเนี่ยในการเริ่มทำธุรกิจเนี่ยผมมองว่ามันยากณตอนนั้นนะครับผม ยากว่าเอ๊ะเราจะต้องไปผลิตซอง ผมโทรไปถามหลายบริษัทเนี่ยเขาบอกว่าต้องผลิตขั้นต่ำเป็นงานกาเวีย เริ่มต้นที่ 20,000 ชิ้น 50,000 ชิ้น มันค่อนข้างที่จะเยอะมาก จนเรามาเจอบริษัท TPPI ในส่วนหนึ่งของ Flexible Pro ได้เข้าไปที่โรงงานเขาเลย พอไปเจอโอ้โหโรงงานใหญ่มากครับผมสงสัยต้องคิดแบบ volume เยอะแล้วก็แพงแน่เลยอย่างเงี้ยครับผมจนกระทั่งไปเจอฝ่ายขายเขาก็แนะนำดีมากนะครับตอนนั้นไม่จำเป็นต้องผลิตเยอะก็ได้เขาก็แนะนำในส่วนของงาน digital print นะครับคือตอนนั้นเราเห็นเลยเหมือนแสงสว่างที่เขาก็เข้ามาช่วยเรานะครับ1,000 ซอง 2,000 ซองอย่างเงี้ยผมเพื่อเอามา test ตลาดก่อนหลังจากนั้นผมก็เอาไปเสนอขายตามร้าน pet shop แล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆเนี่ยปรากฏว่า feedback เนี่ยดี เรากลับเข้ามาคุยกับทาง Flexible Pro อีกครั้งหนึ่งทั้งฝ่ายขายทั้งหมดมีส่วนช่วยในธุรกิจที่ทำให้เราเนี่ย success มาก แล้วเราไม่ต้องแบบไปลองผิดลองถูกเลย เขาแนะนำหมดว่าขนาดซองต้องเป็นแบบนี้ คือแนะนำเกี่ยวกับ Product ซึ่งเราไม่มีความรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของเขาเนี่ยสามารถช่วยเหลือในธุรกิจเราทำให้เราแบบเติบโตได้มากเลยครับโอ้หลังจากนั้นนะครับพอเราได้มาเขาเรียกว่าเป็น partner กับ Flexible Pro แล้วเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากต่อยอดธุรกิจเพิ่มมากขึ้นเลย สนุกกับการผลิตสินค้าแล้ว เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ volume เยอะ หลังจากนั้นมาโอ้ผลิตอีกเป็น 10 10 รายการเลย เรา test ตลาดเพื่อลองตัว product ของเราได้ โดยที่เราไม่ต้องผลิตทีละเป็นหมื่น ตัวไหนสำเร็จเราก็มาผลิตต่อ ที่สำคัญเลยก็คือคุณภาพของซองครับของ Flexible Pro เนี่ยผมว่าน่าจะดีที่สุดเท่าที่ผมจับมาซองเนี่ยมันเป็นเหมือน food grade ที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ของคนเลย ตั้งแต่ผลิตมาเนี่ยไม่มี complain จากลูกค้าเลยว่า packaging มีปัญหาคุณภาพของซองเนี่ย มันช่วยบล็อกสินค้าภายในของเราเนี่ยให้มันสดใหม่อยู่ตลอดเวลา เมื่อไปถึงน้องๆสัตว์เลี้ยงทั้งหลายเนี่ยครับผมถือว่าเป็นมาตรฐานสากลมาก มันทำให้เราสบายใจมากเลยในการที่เราจะไปนำเสนอสินค้าให้กับห้างใหญ่ๆ มีคุณภาพสูงหนาแล้วก็เก็บกลิ่น มันเป็นจุดขายของเรา ตอนนี้บริษัทเราก็มีสินค้ามากมายนะครับที่ทำกับในส่วนของ Flexible Pro เนี่ยผมว่ามีไม่ต่ำกว่า 50 SKU ตอนนี้นะครับเราก็ต่อยอดทำ Product ของกลุ่มผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ มีทั้งกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับนก ของนกนี่จะเป็นตัว Royal Bird นะครับ แล้วก็สุนัขจะเป็น Dogga Doga ส่วนตัวขนมแมวก็จะเป็น Cat Ga Kuga นะครับผม นมแพะเม็ดก็จะเป็นตัวโกจี้นะครับ จริงๆ ทั้งหมดสินค้าเราเนี่ยลูกค้าสนใจจัดจำหน่ายหรือว่าสนใจสั่งซื้อเนี่ยทั้งทางออนไลน์นะครับใน Shopee ค้นหาคำว่า Pet Guru ได้เลยนะครับหรือว่าในช่องทางผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ ชื่อ Pet Guru ไทยจำกัด อยากจะให้ทุกๆท่านนะครับสนับสนุนธุรกิจที่เป็นของ SME ไทยนะครับผม Flexible Pro ตรงใจสั่งง่ายได้ชัวร์ครับ